ซันเลอร์
Ska du besticka det? Kanske kan hämta det?
Varför ska jag besticka?
Vill du äta sallad med kanske?
Ja, sallad.
Ja.
Vad ska du ha?
Men ännu bättre om man ska käka mat till med kyckling.
En bit. Jag får en bit. น่ากินอ่ะ อร่อยนะ มีอะไรใหม่ๆ ไม่มีเลย เมื่อวานให้พ่อกับแมทธิวมาหาผักไม่ได้ผักสักอย่างเลยจ้ะ ผักชีเรามีแล้วไม่เอา โอ้ เรดิสไม่เอา อันนี้คือสาลี่น่ากินมาก สาลี่ เดี๋ยวจะเอาอันนี้หน่อย มื้อค่ำวันนี้ดู กิโลกว่า <laughs> กิโลครึ่ง
Wow.
กิโลครึ่ง เออทั้งกินทั้งห่อทุกคนจ้าก็เป็นมันบดเนาะ ตักเลย มันบด ลืมชิมแมท
Det är okej. Ja.
ไปชิมไก่ทอดทุกคน
พอแล้ว
ยอง วะ
Ta två till. Inte så många. Ta till. Så. Ja, det där så kan jag ta det där. Jag kan ta den till.
บราวซอส ใส่อะไรอีก
ใช่ทุกอย่าง
ใส่ทุกอย่าง
Kan jag alla kött, jag har köttbullar och ärtor.
Äpple?
Ärtor.
โอเคจ้ะทุกคนมื้อค่ำของ หนุ่มๆเนาะก็ได้คนละจาน ทางนี้ของอเล็กจ้ะนี่ ส่วนห่อข้าวก็ได้คนละห่อจ้ะ คิดดูอ่ะ มันต้องอิ่มอ่ะทุกคนมันต้องทำให้สุดอ่ะ เออ นั่นแหละทุกคนไปกินข้าวแลงกันจ้ะ Ta bort nog till.
Jag tog bara bort en.
จ้ะทุกคนมื้อค่ำวัน อาทิตย์เนาะวัชกุด ก็เป็นมันบดกับลูกชิ้นไก่ ส่วนเรานั้น ได้ตำไทยจ้ะอเล็กไม่อยู่กินตำไทยเฉยแม่อเล็กเขาชอบเนาะ แล้วก็ตับแล้วก็หัวใจ ทอดจ้ะทุกคนจ้ะนั่นแหละไปตับไก่จ้ะ
Mm.
Mm.
Så jävla bra kyckling. It's very good. Before, I tell you before, I like this normal called Mamma's köttbullar. But this one is better.
ไก่นี่อร่อยสุดแล้ว
Yeah.
วันนี้เป็นวันที่แสงสว่างเยอะที่สุดเลย <laughs> นอนก็แบบว่าพอตื่นมาก็ได้เห็นแสง ข้างนอกเร็วกว่าปกติทุกคน เอา โอ้โห
Men.
กิน
Är det både mamma, hjärta och lever?
เดี๋ยว ตับทอด
Ta den.
Nej, jag vet inte. Ser gott ut men nej.
ตำไทย บางทีก็คิดอยากตำไทยบางทีก็คิดอยากตำลาว ตำหยังก็แซ่บคือกันจ้ะ
ต้องใช้ปลาแดก
อืม
Ja, typ spiser fem.
Ja, men vanlig du spiser ju så to.
Men det är när jag är sulten. Nu är det dålig mat i skolan. Idag jag spiser toast. กินง่ายๆ
Vill du inte ha en bolle?
นะ
Ja. You hear she say she liked them, but she don't want.
เคยกินแต่ว่า ไม่อร่อย <laughs> ไม่อร่อยสำหรับแม่
นี่ ไม่อร่อย
มันอร่อยแต่มันไม่ได้ต้องการลูกชิ้นฝรั่ง เข้าใจหรือเปล่า จริง
อืม ไม่อร่อยครับ
ๆ อืม มันอร่อยจริง
ไข่นั้นอร่อยครับ
กินแล้วก็ต้องหาพริกกินเหมือนเดิม
ก็ใส่พริกป่นไป
ใส่พริกป่นเหรอ
อืม
Kan göra hål och lägga i. Och prick.
Ja, gör det.
Om man vill, sa jag, inte jag.
อืมอืม
จริงๆแม่คิดว่าแม่จะกินวันเนี้ย
นี่
เออ
เอ้า
แต่คิดอีกทีนึง เดี๋ยวแม่ก็ต้องไปกินข้าว
อืม
อืม มันรู้สึกขวำอ่ะ
ของ เอ้า ไม่เลยบอก
จริง แมทธิวเขาไม่สบายทุกคน
อืม
แล้วขาเป็นไงมั่งอ่ะ
โอเค
ดีขึ้นแล้ว จะได้ซ้อมไหมอาทิตย์หน้า
Jag ser om det före bra jag får träna. Jag måste snacka med han först.
Jag ska.
อดไปแข่งกับเขาอ่ะ ไม่ได้ซ้อมก็ไม่ได้แข่งอ่ะ แต่เอาตัวเองให้มันดีขึ้นก่อนนะ เป็นหวัดแล้วเป็นไข้หรือเปล่า
ไม่
แมทธิวเขาคัดจมูกไงทุกคนคัดจมูกมาหลายวันแล้วแม่ก็บอกให้พ่นยาพ่นยา เพราะว่า ไอ้ใบไม้อะไรมันเริ่มผลิใบแล้วไงทุกคน
ทำทุกวัน
ทำทุกวันที่ไหนไม่ได้ทำ
ทำมันไม่ช่วยบอกแล้วว่ามันไม่ช่วย
มันไม่ช่วย มันคัดจมูกแล้วทีนี้ก็ ภูมิแพ้ไงทุกคนมันฤดูใบไม้ผลิแล้วไง ภูมิแพ้กำเริบ แล้วเป็นไข้หรือเปล่า ไม่เป็น
ไม่ถาม
แม่ถามแล้วบอก
ต้องถาม
นั่นแม่ก็เป็นอัลไซเมอร์แล้วเด้อ
ไม่มีค่ะไม่เป็น
เป็นตะหวัด
กับไอ
กับไอ
Eller det var 20 år siden.
20 år siden.
Ah, 2005.
Runda.
Det var när Alex var född.
Nej, för etter Alexander.
Var han också i Stockholm?
Ja, mamma är gravid här på Stockholm. Husker att vi flyttar för fort fordi leilighet skal være pusse opp.
Mm.
Og så vi flytta for fort klokken 9, tror jeg. Flytta til Märsta. Men Alexander har gravid på i Stockholm.
Ja då.
I Norge. Drammen. <laughs> Drammen.
Hvorfor vi ikke bo i Oslo?
Oslo?
Mm.
Jeg vet ikke. Jeg flytter der på Drammen bare.
Ja. Det var fint, men
Jo da.
hvorfor?
Jeg spør pappa din. Han flytter for meg et år.
กินนมให้หมดก่อน
โอเคจ้ะทุกคนอิ่มกันแล้วจ้ะ หมด <laughs> ลูกชิ้นกิโลครึ่งอ่ะทุกคน ชิ้นกิโลครึ่งได้ทั้งหมดกี่จานนะ3 จาน
เออ
3 จาน2ห่อข้าว ปัทิโทโห
ปัดโถโอ้โห
มันกินคนละ10 ลูกมันไม่อิ่มไง มันต้อง10 12ขึ้นน่ะ แมทธิวกินคนเดียวได้20 กว่าลูกอ่ะถ้ากินจริงๆคือแมทธิวได้25 ลูกอ่ะ
30.
30ได้ใช่ไหม
Ja, jag tror jag kan trycka i mig 30 stycken.
เหรอ คือถ้าหิวจริงๆ อะแมทธิวก็กินได้ไงทุกคน
Du tar ju tre stycken. Du tar ju tre stycken.
แต่พ่อน่ะกินแค่10 ลูกกับมันบดนี่ก็ มันบด ทัพพีหนึ่งมันก็อิ่มแล้ว
Tvärmätt.
มันก็อิ่มแล้ว
Det är en gaffel.
Jag är mätt.
พ่อเขาสิกินน้อยกว่าลูกอะนะ นั่นแหละทุกคนจ้าเดี๋ยวฝากคลิปไว้ซ้ำนี้จ้ะคลิปวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยจ้ะ เมื่อวานให้เขาสองคนไปจ่ายตลาดก็ ไม่ได้อะไรมาเยอะแยะจ้ะเพราะว่า ไปเร็วเกินไปจ้ะแล้วของมันไม่ลงอ่ะทุกคน เสร็จแล้ววันนี้เราก็ไปต่อแต่ว่าไม่ได้ถ่ายเลยจ้ะถ่ายได้นิดเดียวร้านแขก เราก็ไปซื้อของต่อเนาะ
อืม
เพราะเมื่อวานนี้แยกกันเพราะว่า อเล็กไปกับแม่ไงไปตรวจวัดสายตา เสร็จแล้วแมทธิวไปกับพ่อไงเมื่อวานแยกกัน เพราะมันใช้เวลานานมากของอเล็กน่ะเราเข้าไปในเมืองไงเพราะว่าจริงๆในห้างที่เราไป นั่งดื่มกินกาแฟเนี่ยมันก็มีแต่ว่าเราจองเวลาแล้วทีนี้ เวลามันเต็มหมดนู่นก็เลยได้ไปได้ ไปได้ในเมืองวันเสาร์พอดีที่ว่าง เสร็จแล้วก็เลยไปเมื่อวานกับอเล็กใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ยก็ ตรวจวัดสายตาเรียบร้อยเพราะว่าอเล็กเขาต้องการ แว่นจริงๆล่ะเขามองไม่เห็นกระดานที่ครูเขียนนะทุกคน <laughs> แล้วสายตามันเมื่อยล้าไงสายตาเมื่อยล้าเพราะว่าจ้องคอมเขียนหนังสือตลอดทั้งวันนะเนาะเรียนนะเนาะทุกคน เขาก็บอกว่าสายตาน่ะมันไม่ได้เป็นอะไรมากแต่ด้วยความมันเหนื่อยล้าไงทุกคน แต่ก็แบบมีนิดเดียวเขาบอกว่างี้มีนิดเดียวนั่นแหละ ก็ถามอเล็กก็นิดเดียวเท่าไหร่ของแม่น่ะมัน 0.75 อเล็กเขาบอกไม่รู้เขาไม่ได้บอกเป็นไอ้นี่น่าจะ0.75 เหมือนกันแหละของอเล็กอะแม่ก็ว่านะ น่าจะ75นะแม่ก็ว่าอยู่เพราะว่ามันนิดเดียวจริงๆของแม่ก็นิดเดียวไงตอนตัดอะ
อืม
เสร็จแล้วนี่ไปตั้งแต่ บ่ายโมงครึ่ง เนาะ เพราะต้องเดินหาร้านว่ามันอยู่ตรงไหนด้วย กลับมา4 โมงเย็นเมื่อวานนี้ จากบ่ายโมงครึ่งอะ <laughs> ไปนั่งรอเพราะว่าตรวจนานมากตรวจเป็นครึ่งชั่วโมงอะอเล็กอยู่ในนั้นอะ แล้วก็พอตรวจเสร็จแล้วเขาบอกว่าตัดแว่นก็ เดินหาแว่นสิทีนี้ว่าชอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วราคาถูกๆก็700กว่าอย่างเงี้ยก็ไม่ได้อเล็กตัดแว่นไป1,500บวกประกันอีก1,600กว่า1,600กว่าเมื่อวาน เออ จ่ายเรียบร้อยเหลือแค่เขาตอบกลับอีก2 อาทิตย์ว่าได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย จ่ายตังไปแล้วเรียบร้อยเมื่อวาน แหละทุกคน ฝากคลิปไว้ส่ำนี้จ้าเดี๋ยวพ้อกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบายทุกคน